ตชาติของเจ้าก่อขึ้น แต่มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ขอเพียงเจ้าทำกุศลกรรมทำบุญทำทานทำความดีมากๆกุศลที่ทำเอาไว้ ก็จะทำให้ได้รับผลดีตอบกลับมา
นับแต่นั้นพ่อก็ได้สติ เชื่อฟังคำพูดไต้ซืออินกู กล่าวสำนึกความผิดในอดีตต่อหน้าพระพุทธ เขียนคำร้องขอ ขอให้สอบติด และสาบานว่า จะทำความดีสามพันเรื่อง เพื่อตอบแทนความเมตตาของสวรรค์ที่ประทานให้ แต่ซืออินกูหยิบสมุดจดความดีให้พ่อ สอนวิธีจดบันทึกความดีความชั่ว ทุกเรื่องที่ทำ ไม่ว่าจะเป็นความดีหรือความชั่วต้องลงบันทึกลงไปทุกวัน ความดีบันทึกในช่องความดี ความชั่วบันทึกในช่องความชั่ว แต่ในเรื่องความชั่ว ยังแบ่งเป็นชั่วมากชั่วน้อย เอาความดีที่เคยทำมาลบล้าง ไม่แค่นั้นท่านยังสอนให้ท่องคาถาจุนทิ
คาถาจุนทิ น้อมบังคมอภิวาทกาลสูตร แด่องค์พุทธมารดา สดุดีพระมหาจุนทิ โปรดเมตตาพิทักษ์ให้สำเร็จ คนชำนาญการวาดยันเคยกล่าวไว้ว่า วาดไม่ถูกหลัก เทพผียังหัวเราะ เพราะการวาดยันกับท่องคาถามีความลึกลับเหมือนกัน ตอนที่วาดยัน ต้อง ทำใจให้สงบนิ่ง เมื่อถึงตอนที่จิตสงบ ก็ใช้ผู้กันจุ่มหมึกนิดหน่อย ปลายผู้กันนี่ ถือเป็นการเปิดทวารฟ้าดิน เริ่มจากตรงนี้ จนกระทั่งวาดเสร็จสิ้น ห้ามมีใจวอกแวก อย่างนี้ยันถึงมีอานุภาพ เชิญ ที่จริง ไม่เพียงแต่วาดยันที่ห้ามจิตวอกแวก เรื่องใดก็ตามที่ร้องต่อสวรรค์หรือเปลี่ยนชะตาชีวิตก็ต้องเริ่มจากใจที่มุ่งมั่นซะก่อน อย่างนี้ถึงทำให้สวรรค์เห็นใจได้ ตอนที่เมิ่งจื้อพูดถึงเรื่องชะตาชีวิตเคยกล่าวว่าอายุสั้นอายุยืนไม่แตกต่างกัน ใครได้ยินพากันแปลกใจ แต่แก่นคำของท่านถือว่าถูกต้องแม่นยำลองคิดดู ถ้าคนเราสามารถเข้าถึงโลกที่จิตใจไม่วอกแวก เผชิญเรื่องอย่างสงบ ชีวิตก็จะก้าวไปอย่างปลอดโปร่ง อย่างนี้จะมีข้อแตกต่างระหว่างอายุสั้นกับอายุยืนเหรอ นั่นก็คือชื่อเสียงเงินทองลาภยศฐานะ ต่างเป็นเพียงแต่ความแตกต่างที่ใจเราตั้งหลักเกณฑ์ขึ้นมา ก็เพราะคนเรามีใจกิเลสตัณหา ไม่กล้าเผชิญกับความจริง ไม่อาจทำใจให้สงบมองโลก ใช้บุญสยบความทุกข์ เหตุนี้ ทำให้เกิดตายแบ่งเป็นสองขั้วที่แตกต่าง ทั้งโชคดีโชคร้าย รุ่งดับใช่ไม่ใช่ฉลาดโง่รวยจน ก็พัวพันกับคนจนทำให้จิตใจว้าวุ่น ไม่สงบสักวัน นั่นก็คือ คนคนหนึ่งถ้าสามารถฝึกจิตใจ ทำดีไถ่บาป ยอมรับความจริง ไม่คิดนอกลู่นอกทาง ชะตาชีวิตก็จะกลายเป็นดีเอง ถ้าหาก ยังไปไม่ถึงจุดจุดนั้น ก็เพียงท่องคาถาจุนทิบ่อยๆ ท่องจนจำขึ้นใจถึงขั้นท่องเหมือนไม่ท่อง ไม่ท่องเหมือนท่อง จนไม่รู้สึกว่ามีคาถานี้อยู่ในใจ ใจสงบนิ่ง สิ่งที่ขอไว้ก็จะเป็นจริงเอง เชิญ
นับแต่นั้นมาพ่อจึงได้เปลี่ยนชื่อตัวเองจากเสียไห่มาเป็นเหลี่ยวฝาน เพราะว่า พ่อเข้าใจในหลักธรรมของชีวิต ไม่ยอมเป็นแค่ปุถุชนอีก
อ๋อ ถึงแล้วที่นี่นี่เอง
หลังจากนั้นมา ก่อนทำอะไรพ่อจะระวัง รู้สึกว่าตัวเองไม่เหมือนเดิม แม้แต่ตอนที่อยู่คนเดียวในห้องปิดตาย ก็กลัวว่าจะล่วงเกินเทพพยดาระวังทุกย่างก้าว เมื่อเจอคนด่า คนเหยียดหยาม พ่อก็ไม่ใส่ใจ ปล่อยผ่านเลยไป พอถึงการสอบ ปีต่อมา นักพรตคงทำนายว่าพ่อจะได้ที่สาม แต่พ่อกลับได้ที่หนึ่ง คำทำนายของนักพรตคงเริ่มไม่แม่นยำแล้ว พอถึงฤดูใบไม้ร่วง พ่อก็สอบติดจีเหริน นี่ไม่ใช่สิ่งที่ชะตาลิขิตไว้ หวนกลับมานึกถึงคำพูดของไต้ซืออินกู่ ชะตาเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ พ่อนับวันยิ่งเชื่อถือ ถึงแม้พ่อ เปลี่ยนแปลงตัวเองไปมาก แต่ก็ยังรู้สึกว่าฝึกตนไม่เพียงพอ อย่างเช่น ทำดีแต่ไม่ถึงที่สุดช่วยคนแต่ใจระแวง หรือพูดจาไม่ระวังปากหรือบางทีกิริยาลุกลนเกินงาม พอเมาก็คุมสติไม่อยู่ คิดบุญลบบาปเหลือเพียงความว่างเปล่า หลังจากที่ ได้ฟังคำสอนของไต้ซืออินกู่ผ่านมาหนึ่งปี พ่อจึงสาบานว่าจะทำความดีสามพันเรื่อง จนผ่านไปหนึ่งปี ผ่านไปสิบกว่าปี ถึงทำความดีสามพันเรื่องเสร็จสิ้น ปีต่อมากลับไปบ้านเกิด ไปขอพรที่วัดให้มีบุตรสักคน พร้อมสาบานว่า จะทำความดีอีกสามพันเรื่อง จนถึงปีอี ก็คือปีถัดมา เจ้าก็ถือกำเนิดขึ้น ทุกครั้งที่พ่อทำความดี จะเอาพู่กันจดไว้ แม่ของเจ้าเขียนหนังสือไม่เป็น ทุกครั้งที่ทำความดี ก็จะใช้พู่กัน วาดวงกลมสีแดงในสมุด อาทิ บริจาคเครื่องประดับช่วยคนจน ช่วยคนลำบากปล่อยสัตว์เป็นต้น บางที วันหนึ่ง ทำความดีได้สิบกว่าเรื่อง พวกเราทำความดีอย่างนี้ต่อๆกัน เวลาแค่สองปี ความดีสามพันเรื่องก็เสร็จสิ้น พวกเรารีบไปหาพระขอพร เพื่อให้สอบได้ขั้นจิ้นซื่อ และสาบานว่าจะทำความดีหนึ่งหมื่นเรื่อง ผ่านไปสามปี พ่อก็สอบได้จิ้นซื่อ ได้เป็นนายอำเภอที่เป่าจือ นับแต่นั้น พ่อได้เตรียมสมุด ที่มีช่องว่างเอาไว้ แล้วตั้งชื่อว่าสมุดบริหารใจ ให้ยามเฝ้าประตู เอาวางไว้ ที่โต๊ะทำงาน ทุกเช้า จดเรื่องที่ทำทุกวันไม่ว่าเป็นเรื่องดีหรือว่าเรื่องเลว ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่จดหมดไม่เคยขาด ตกกลางคืน ก็ตั้งโต๊ะ ที่ลานบ้าน สวดขอพรจากสวรรค์ แม่เจ้าเห็นพ่อทำความดีได้ไม่มาก ถึงกับคิ้วขมวดพูดกับพ่อว่า ก่อนหน้านี้เพราะมีแม่ช่วยทำความดีที่บ้าน ความดีสามพันเรื่องที่บนบานไว้ จึงสำเร็จลงด้วยดี ตอนนี้ จึงบนด้วยความดีหมื่นเรื่อง แล้วที่อำเภอ ก็ไม่มีความดีให้ทำมากนัก แล้วต้องรอถึงเมื่อไร ถึงทำได้เสร็จสิ้น ตกดึกคืนนั้นเอง พ่อได้ฝันประหลาด
หยวนเหล่าฝาน
อ๋อ ท่านเซียนสวรรค์
ดึกแล้วทำไมไม่นอน
อ๋อเออ เรียนท่านเซียนสวรรค์ ข้าน้อย เคยบนบานทำความดีหมื่นเรื่องแต่ว่า ถึงวันนี้ก็ยังไม่สำเร็จอะ คิดว่าในชีวิตข้าเนี่ย คงทำให้เป็นจริงไม่ได้แน่แล้ว
<laughs> เรื่องที่เจ้าบนไว้สำเร็จลงตั้งนานแล้ว หรือว่าเจ้าไม่รู้เหรอ เจ้าเป็นนายอำเภอของที่นี่ เคยออกคำสั่ง ลดค่าเช่าที่ของชาวบ้าน แค่เรื่องนี้ ก็สามารถลบล้างหมื่นเรื่องครบตามจำนวนแล้ว
เดิมทีค่าเช่าที่ของอำเภอสูงมาก สูงถึงสองเฟืองสามหลีเจ็ดหาว พ่อนะ ลดค่าเช่าลงเหลือหนึ่งเฟืองสี่หลีหกหาว แต่หลังจากที่พ่อได้ฟังคำเซียนสวรรค์ ในใจก็ยังคงรู้สึกสงสัยเรื่องนี้ สามารถลบล้างความดีหมื่นเรื่องได้เหรอ พอดีกับมีพระธุดงค์รูปหนึ่งเดินทางจากอู่ไถซานมาที่เป่าจือ พ่อจึงเล่าความฝันให้ฟังแล้วขอคำชี้แนะท่านกล่าวว่า ขอเพียงตั้งใจทำความดีไม่หวังผลตอบแทน แม้ทำดีครั้งเดียวก็เท่ากับการทำหมื่นครั้ง แล้ว การลดค่าเช่าที่ชาวบ้านนับหมื่นเป็นสุข แน่นอนว่า เรื่องเดียวเทียบกับหมื่นเรื่องได้แน่ ต่อมา พ่อได้เอาเงินเดือน ถวายให้ไต้ซือช่วยทำอาหารมังสวิรัติ เชิญพระภิกษุหมื่นรูปมาฉัน เพื่อแสดงการแก้บนด้วยความจริงใจ
แล้วต่อมาเป็นยังไงบ้างครับ
นักพรตคงทำนายชีวิตพ่อ ว่าพอถึงห้าสิบสาม ก็จะถึงคาด แต่พ่อแม่ไม่ได้บนบานขออายุยืน พอถึงปีนั้น ก็ผ่านไปอย่างปลอดภัย ตอนนี้พ่ออายุหกสิบเก้าแล้ว ตำราเขียนไว้ว่า ชะตาไม่ใช่สิ่งที่ควรเชื่อ ชีวิตของคนไม่มีสิ่งใดแน่นอน อีกอย่าง ชีวิตคนเราไม่แน่นอน ต้องลิขิตด้วยตัวเอง คำพูดเหล่านี้ ไม่ผิดจริงๆ โชคภัยของคน ที่จริง